สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนก็กลับมาพบกับรายการ Notebook ทุกวันกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมเอ็นโป้นะครับที่จะมา ชวนพูดชวนคุยนะครับ แนะนำเกี่ยวกับโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆนะครับ ที่มีความน่าซื้อหรือว่ามีความน่าสนใจนะครับ ก็จะสลับสับเปลี่ยนไปมานะครับ อาจจะเป็นโน้ตบุ๊กที่ เพิ่งเปิดตัวไปยังไม่มีขายนะครับ หรือเป็นโน้ตบุ๊กที่ เพิ่งมีขายเลยก็มี หรือนะครับโน้ตบุ๊กที่อาจจะมีขายสักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่าช่วงนี้ ราคาเด่นโปรโมชั่นโดนก็จะนำมาเล่าให้ฟังกันนะครับ แน่นอนก็จะเป็นโน้ตบุ๊กที่สลับ category นะครับ ทางโน้ตบุ๊กเน้นคุ้มค่า ถูกสุดๆไปเลยนะครับ หรือว่าโน้ตบุ๊กสายทำงานนะครับ บางเบา พรีเมียมนะครับ โน้ตบุ๊กเล่นเกมนะครับ ตัว gaming เริ่มต้น ตัวกลางๆ ตัว High End รวมไปถึงโน้ตบุ๊กในกลุ่มของ Innovation และ Commercial Notebook ในบางกรณีนะครับ เรียกได้ว่าโน้ตบุ๊กในปัจจุบันเนี่ยเขามีตัวเลือก เยอะมากเลย 1 แบรนด์เนี่ยก็มีอยู่หลาย ซีรีส์นะครับ 1 ซีรีส์ก็มีอยู่หลายรุ่นนะครับ หลาย 1 รุ่นก็มีอยู่หลายสเปคอีก ฉะนั้นแล้วเราควรจะต้องทำการบ้านให้ดีก่อนที่จะเลือกซื้อกันนะครับ ในวิดีโอวันนี้ผมก็จะนำโน้ตบุ๊กแบรนด์ ASUS ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งแบรนด์ที่แบบ โอ้โหเขามีตัวเลือกเยอะโคตรๆเลยนะครับ ผมเองบางทียังแอบงงเหมือนกันนะครับ กับ Zenbook S13 OLED นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กหน้าจอ Sizing 13.3 นิ้วนะครับ จอเป็น OLED แล้วก็ได้เรื่องของตัวความละเอียดเนี่ยเป็น 2.8K 2880 คูณ 1800 พิกเซล คมกริบเลยนะครับ สเปคเอง ผมว่าตัวเนี้ยจุดเด่นเขาเลย ก็คือเป็น AMD Ryzen 7 7840U ซึ่งก็นับว่าเป็น CPU ที่ ด้วยตัวมันเองก็คือแรงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มี core มี thread ที่เยอะ 8 core 16 thread นะครับ เป็นตัว Zen 4 4 นาโนเมตร ก็คือตัวล้ำสุดเลยนะครับ รวมไปถึงมี AI ในตัวอีกด้วย เป็น CPU ที่แรง แต่ เรียกว่าประหยัดแบตเตอรี่นะครับ และในนั้นจะมีการ์ดจอ on chip ตัวแรงเลยก็คือ 78 Radeon 780M ซึ่งนับว่าเป็นการ์ดจอ on chip ที่แรงที่สุด ในตอนนี้ที่มีขายเลย ฉะนั้นแล้วถ้าใครคาดหวังว่าอยากได้โน้ตบุ๊กที่มัน เบา 1 กิโลกรัม และเล่นเกมได้ลื่นที่สุดเนี่ย ผมว่าไอ้ตัวเนี้ยคือตอบโจทย์เลยนะครับ จะว่าไปแล้วมันก็คือ CPU ที่อาจจะเป็นเรียกว่า พี่น้องฝาแฝดกับ ตัว ROG Ally ที่เป็น Gaming Handheld นะครับ แม้ว่าชื่อมันจะชื่อว่า Ryzen Z1 Z1 นะ แต่ด้วยสถาปัตยกรรมแล้วก็คือร่วมกัน แน่นอนนะครับ น่าใช้มากๆ พรีเมียม บางเบา และ ราคาเนี่ย เฮ้ย ผมว่าน่ารักโคตรๆเลยอ่ะ 36,990 บาท ในแรม 16 กิกนะครับ SSD 512 เดี๋ยวรายละเอียดสเปคค่อยมาว่ากัน มาเริ่มดู กันเลยดีกว่านะครับ ผมเองก็ได้เขียนบทความไปแล้วในการแนะนำกันนะครับ ทั้งในส่วนของตัวรายละเอียดต่างๆนะครับ ความบางความเบาตัวเครื่องต่างๆ โดยรวมก็เรียกว่าถ้าใครกำลังจะซื้อโน้ตบุ๊กสักเครื่องหนึ่ง สายขอเบาที่สุดและแรง ที่สุดในการทำงานหรือว่าเล่นเกม ผมว่าไอ้ตัวเนี้ย เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆเลยนะ คือถ้ามันราคาสัก 50,000 ผมว่าอาจจะแบบเฉยๆ นี่พูดตรงๆ แต่ราคามันก็คือ 36,990 บาท ประกัน 3 ปี on-site 1 ปีแรกมีประกันอุบัติเหตุอ่ะ มันทำให้แบบโอ้โห น่าซื้อนะครับ และนี่คือตัวสเปคเต็มๆนะครับผมเอาคร่าวๆนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ผมพามาดูที่ตัวเว็บ Official ดีกว่านะครับ เพราะว่าเขาจะมีข้อมูลที่ครบถ้วนเลยทีเดียว ในส่วนของตัวสเปคเต็มๆนะครับ นี่เลยนะครับ อาจจะ เรียกว่า ในส่วนนี้ไม่ได้ละเอียดเท่าไหร่นะ แต่ว่าเดี๋ยวผมพาไปดูส่วนลึกๆกันแล้วกันเนาะ เป็น AMD Ryzen 7 7840U นะครับ 8 Core 16 Thread RAM 16 GB นะครับ LP DDR5 ก็คือเป็น RAM on board มาเลยนะครับ SSD Gen 4 512 GB หน้าจอ 13.3 นิ้ว Ratio 16:10 แล้วก็ความละเอียดเป็น 2.8K OLED ฉะนั้นแล้วถ้าใครคาดหวังว่า ขอ เอาไปทำงาน Creator ได้ดีมากๆ สีสันเที่ยงตรงที่สุดเลย ตัวนี้ก็คือ P3 100% นะ มาตรฐานนี้นะครับ เรียกว่า ก็มาตรฐานเดียวกับ การทำงานระดับโลกอะนะครับ ใช้คำนี้ดีกว่า แม้ว่า refresh rate จะเป็น 60 Hz แต่ผมคิดว่าก็อยู่ในเกณฑ์ที่เข้าใจได้นะ การเชื่อมต่อนะครับ Wi-Fi 6E Bluetooth 5.3 เว็บแคมเองก็เป็น Full HD ด้วย อันนี้ก็ถือว่า เป็นการอัปเกรดมาจากรุ่นปีก่อน ก็คือรุ่นปีก่อนก็มีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าปีก่อนจะเป็นตัว HD ปีนี้เป็น Full HD แล้วดีมากๆนะครับ อ๋อได้ชุดโปรแกรมนะครับ Microsoft Office ด้วย Home and Student 2021 ด้วย เฮ้ย ประกัน 3 ปี on-site 1 ปีแรกประกันอุบัติเหตุนะครับ ราคา 36,990 บาท คือแบบถ้าคุณมีโจทย์ชีวิตที่ขอเบาและขอแรง ในราคาโคตรอย่างคุ้มนะครับ ตัวเนี้ย ใช่เลย โอเค ไปดูรายละเอียดต่างๆกันดีกว่านะครับ เอาภาพนี้ก่อน ภาพเนี้ยจริงๆแล้วจะเห็นว่าเขาจะมีอยู่หลากหลายรุ่นเลยนะครับสำหรับตัว Zenbook S13 OLED UM5302 แต่ในไทยเนี่ยจะขายแค่เพียงสีเดียวในตอนนี้ก็คือ Ceramic White ก็คือสีขวาสุดตรงนี้นะ ในเมืองนอกอาจจะมีสีชมพู สีน้ำเงิน แล้วก็สีเขียวอ่อนๆเนี่ยมันจะมีชื่อสีอยู่นะครับ แต่ในไทยเนี่ยจะมีขายแค่สีเดียว แล้วไม่มีให้ดูด้วยเหรอ อันนี้ไม่มีให้ดูนะ ไม่เป็นไรนะครับ ดูนี่ดีกว่า นะครับ อันนี้จะเป็นเว็บไซต์ เป็นเพจ Facebook Official ของเขาเลยนะครับ เขาก็มีการโปรโมทแหละว่าน้ำหนักเบา 1 กิโลกรัมนะครับ เบามากๆ ราคาก็ดี แบตเตอรี่ก็ยาวนานด้วย นี่ไง บาง 14.9 มิล นะครับ แบตเตอรี่ 67 วัตต์อาว เรียกว่าใช้งานได้ทั้งวันแน่นอนนะครับ เพราะว่า AMD Ryzen 7000 เนี่ยเขาประหยัดแบตอยู่แล้ว แล้วก็ตัวนี้เป็น 7040 ด้วยนะครับ สามารถชาร์จไฟกลับได้เร็วนะครับ ใช้เวลาเพียง 49 นาที แบตเตอรี่จาก 0% จะขึ้นไปอยู่ที่ 60% หน้าจอเมื่อกี้บอกหมดแล้วว่าหน้าจอมันเป็น OLED นู่นนี่นั่น มี Pantone Validate ก็คือสีตรงจากโรงงานเลยนะครับ มีพวก TUV Rheinland นะครับ ก็คือพวกลดแสงสีฟ้า ลดการกระพริบของตัวหน้าจอ ทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานได้อย่างสบายตายิ่งขึ้น รองรับ HDR 400 600 นะขออภัย แล้วก็ความสว่างสูงสุดก็คือ 600 นิต สว่างสู้ตาตาแตกมากๆนะครับ ระบบ รองรับตัวระบบภาพนะครับ Dolby Vision กับคอนเทนต์ที่รองรับด้วย อันนี้คือตัวสเปคของเขา RAM 16 GB SSD 512 นะครับ เป็นตัว High Speed ได้แหละ พอเชื่อมต่อดูจากภาพนี้เลยแล้วกันเนาะ เป็น USB Type C นะครับ ซึ่ง มันยังเป็น 3.2 อยู่ อาจจะแบบยัง ไม่ใช่ 4.0 เนาะอันนี้ผมก็แอบเสียดายนะว่าถ้าเป็น 4.0 เนี่ย มันจะเทียบเท่ากับ Thunderbolt 4 เลยทีเดียว แต่เขาก็ให้มา 3 พอร์ตนะ อย่างไรก็ตามตรงจุดนี้ทำให้เราจะต้องเอ๊ะว่าเราคงต้องซื้อพอร์ต ซื้อตัว hub USB Type C อีกหนึ่งตัวแล้วกัน ในการขยายเชื่อมต่อพวกไปยัง HDMI นะครับ ต่อกับทีวีอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าใครต่อกับพวกมอนิเตอร์ที่เป็นรองรับแบบ Type C ชาร์จไฟกลับเข้าเครื่องอยู่แล้วโอนหาข้อมูลได้ด้วยเป็น full function นะครับ ก็ผมว่า ไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มเติมก็ได้ แล้วก็ อาจจะเชื่อมต่อกับเมาส์ไร้สายคีย์บอร์ดไร้สายอยู่แล้ว เหมือนผมอ่ะผมแค่แบบนี้นะครับ ก็คิดว่า มี hub ไว้อุ่นใจกว่าเผื่อต่อ SD card อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็มีช่องต่อหูฟังแค่นี้ หมดแล้วแค่นี้มีช่องความร้อนอยู่ด้านซ้ายมือของตัวเครื่องนะครับมุมนี้แค่นี้เลย ก็ยังเป็นโน้ตบุ๊กที่ใช้พัดลมอยู่ เข้าใจว่ากรณี full load มันจำเป็นนะครับ มีเรื่องของระบบ biometric นะครับ สแกนนิ้ว เพื่อความปลอดภัยเนาะตรงปุ่ม power นะครับ สามารถกางหน้าจอได้ 180 องศา เพื่อ present งานในฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วก็มีเรื่องของระบบ ไมโครโฟนนะครับ ASUS AI Noise Cancelling นะครับ ตัดเสียงรบกวนด้วย โอเคนะครับ อื่นๆแรมผมขอย้ำทีหนึ่ง ตรงนี้มันขยายความนะครับ ว่าเป็น High Speed ตัวนี้ ความเร็วในการ อ่าน อยู่ที่ 6,500 เมกะไบต์ต่อวินาทีสำหรับ SSD ส่วนตัว RAM ก็เป็น bus 6,400 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปสุดแล้วของความเร็วที่เราควรจะได้ ในปีคศเนี่ย อื่นๆ ASUS Eagle Sense พวกคีย์บอร์ดนะครับ Touchpad ต่างๆ แล้วก็ตัว Touchpad จะมีตัว Number Pad ด้วย ก็คือเราสามารถกดแป้นตัวเลขได้ กดเรียกปิดเรียกเปิดได้นะครับ ในส่วนนี้ ระบบเสียงก็เป็น Dolby Atmos ลำโพงเป็น Harman แหละนะครับ แล้วก็เรียกว่าอาจจะเป็น2 ต่อ 2ตัว แต่ก็ถือว่าเสียงดีใช้ได้นะครับ อื่นๆมีอะไรไหมเอ่ย ขอดูก่อนเนาะ น้ำหนักความบางความเบา จะว่าไปแล้วเนี่ยมันก็เป็นรุ่น Refresh จากรุ่นปีก่อนนะครับ ก็คืออัปเดตสเปคใหม่เป็น Ryzen 7000 7 Ryzen 7040U Series แต่ตอนนี้มีสเปคเดียวก็คือเป็น Ryzen 7 7840U นะครับ อาจจะมี Ryzen 5 ตามมาหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจ ซึ่งถ้ามาตามมาก็คงจะมีราคาที่ย่อมเยาวกว่า แต่การ์ดจอ on chip ก็จะ ความแรงน้อยกว่าด้วย เพราะว่ามันจะเป็นตัว 760M ไม่ใช่ 780M อันนี้เทียบความแรงกับรุ่นปีก่อนนะครับ 6,000 ซีรีส์ ก็เร็วขึ้น 1.46 เท่านะครับ วัดจากคะแนน benchmark หน้าจอมีอะไรไหมเอ่ย นี่ตัว Eagle Sense Keyboard นะครับ มีความโค้งรับกับนิ้วระยะกดความห่างต่างๆ โอเคเลย คิดมาดีแล้วนะครับ มีเรื่องของตัว 3D noise cancellation แหละนะครับทำให้ภาพ ที่มันอาจจะเป็น grain เวลาเราแสงน้อย ก็จะช่วยปรับให้มันละมุนยิ่งขึ้นแล้วกันเนาะ น่าจะเข้าใจกันในส่วนของพวก AI ต่างๆนะครับ อ๋อ ขออภัยนะครับ ผมเข้าใจผิดเอง ให้พอร์ต USB 4 มา 2 ช่องด้านขวาของตัวเครื่อง ฉะนั้นแล้วความเร็วนะในส่วนข้อมูลเนี่ยก็จะเทียบเท่า Thunderbolt 4 ก็คือ 40 กิกะบิต เร็วมากกับอุปกรณ์ที่รองรับนะครับ แต่ว่าตัวทางซ้ายมือ USB-C เนี่ยยังเป็น 2.2 อยู่ 1 ช่อง เฮ้ย แค่นี้ผม happy แล้วนะ แสดงว่าอัปเกรด CPU นะครับ สเปคข้างในแล้วกัน แล้วก็เว็บแคมเป็น Full HD แล้วก็พอร์ตเชื่อมต่อเป็น USB-C แล้ว C 4.0 แล้วนะครับ เอ้ยเจ๋งอันนี้ เฮ้ยอยากรีวิวอ่ะ อื่นๆก็รองรับการชาร์จ USB PD อยู่แล้วนะ พวกอะแดปเตอร์อื่นๆ ไม่ต้องใช้ของเขาก็ได้ หรือจะใช้ตัว power bank ก็ได้นะครับ Military Grade นะเห็นบุ๊กว่าบางบอแบบนี้ ตัวเครื่องเองเนี่ยทำจากวัสดุอลูมิเนียมอลลอยนะครับ ฉะนั้นแล้วก็แข็งแรงทนทาน รวมไปถึงโครงสร้างข้างในเนี่ย ผ่านมาตรฐานนะครับ US Military Grade ตกกระแทกฝุ่นละออง ความร้อนความชื้น ต่างๆ ก็ถือว่าทนมือทนไม้ประมาณหนึ่งเหมือนกัน กรณีที่เราอาจจะพกพาไปใช้งานนอกสถานที่ แล้วเกิดอุบัติเหตุ ได้นะครับ แบบไม่คาดฝันนะ โอเค มาดูวิดีโอที่เขาเปิดตัวกันดีกว่านะครับ มีการนำเสนอออกมาเมื่อ 5 เดือนที่แล้วเนี่ย วันนี้มีขายไทยแล้ว แมกนีเซียมอลูมิเนียมอลลอย ขออภัย มันใช้แมกนีเซียมผสมด้วยนะครับ เอ้ยขออภัยชื่อสีด้วยนะ ชื่อ Refine White เมื่อกี้นี้เห็นแล้ว ขออภัย มันเป็นชื่อสีเฉพาะอะนะ Refine White ระบุว่ากี่ชั่วโมงนะ แต่ว่าก็ อ้อเมืองนอกจะมีรุ่นที่เป็นทัชสกรีนได้ด้วยนะครับ แต่เมืองไทยไม่ทัชสกรีนนะครับ แหมน่าใช้เนาะ ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่เรียกว่า ตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการความเบาและความแรงนะครับ ในเครื่องเครื่องเดียว จบไปเลย เน้นพกพาเป็นหลักแหละ คือนึกภาพตามว่าอาจจะเป็นคนที่ เดินทางบ่อยนะครับ แต่ว่าก็ต้องการโน้ตบุ๊กที่มัน ทรงพลังพรีเมียม และถ้าให้ดีอาจจะเล่นเกมได้ด้วย เล่นเกมเนี่ยไม่ได้บอกว่าจะแบบเล่นเกมแบบหนักๆโหดๆได้นะ ถ้าเกมออนไลน์นะครับ อันนี้ลื่นแน่นอน พวก Dota 2 นะครับ PUBG นะครับ Valorant นะครับ CSGO Sim 4 อะไรเงี้ยเบาพอเล่นได้เลย Street Fighter อะไรเงี้ยเล่นได้ แต่จะปรับกราฟิกเนี่ยให้มันสูงหรือต่ำแค่ไหนเนี่ยอันนี้แล้วแต่เกม แต่ก็ฟันธงเลยว่ามันเป็นการ์ดจอ on chip ที่แรงที่สุดในตลาดแล้วนะตอนนี้ที่มีขายด้วยนะอนาคตอาจจะมียี่ห้ออื่น หรือว่ารุ่นอื่นตามมาว่าใช้เป็น Ryzen 7040U Series นะครับ อีกทีนึงแต่ว่าในวันเนี้ยมีตังค์แล้วอยากซื้อเลยอ่ะนะครับ ก็คงจะต้องเป็น ASUS ตัวนี้แหละ อย่างตัว Zenbook S13 OLED UM5302 ที่เป็น Ryzen 7000 ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ สีขาวชื่อ Refine White อ่านผมจำผิดขออภัย อาจจะไปจำสลับกับยี่ห้ออื่นนะครับ <laughs> ขออภัยด้วย เอาว่าสีขาวแล้วกัน มันเป็นชื่อทางการตลาดนะฮะ ฉะนั้นแล้วผมเลยก็อาจจะแบบ นั่นแหละนะ และถ้าให้เปรียบเทียบกันนิดนึงแล้วกันเผื่อบางคน คืออย่างนี้เว้ยผมอะไม่อยากให้เพื่อนๆแบบ ไปซื้อก่อนนะซื้อต้องทำการบ้านก่อนเนาะไม่อยากให้ไปซื้อรุ่นเก่าเลยอะถามว่าทำไมใช่ไหมผมเปิดให้ดู รุ่นเก่าปีก่อนนะครับ สเปคก็เป็น Ryzen 6000 เว็บแคมก็เป็น HD แล้วก็ USB ก็เป็น 3.2 อยู่ ราคา 35,900 บาท ใช่ไหมอ๋อของ JB หมดแล้วนะครับ เหลือ Banana อย่างเงี้ย Banana ก็หมดแล้วเหมือนกัน หรือเปล่า 33,990 บาท จะบอกว่า ซื้อรุ่นใหม่เหอะ อย่าไปพลาดซื้อตัว Ryzen 6000 นะ เว้นแต่ว่า Ryzen 6000 ราคามันถูกมากๆ และงบเราถึงแค่นั้น เพราะอย่างไรก็ตามในมุมของผมนะ ตัวนี้รุ่นใหม่เนี่ย สเปคเดียวนี้นะครับ 36,990 บาท ถูกคุ้มสุดๆไปเลย เราได้เรื่องของความพรีเมียมได้ไงแต่ถ้าใครจะซื้อโน้ตบุ๊กเอาไว้เล่นเกมเป็นหลัก ยังไงซะ ถ้างบนี้ไปดูพวก TUF Gaming ยังไงก็แรงกว่าแต่ถ้าใครจะซื้อโน้ตบุ๊กติดอะไรแล้วเล่นเกมได้ ASUS Zenbook S13 ตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะครับ มันจะมี S13 ที่เป็นฝั่งที่เป็นตัว Intel ด้วยนะ ไม่เหมือนกันนะครับ Form Factor ไม่เหมือนกัน ตัวนั้นจะมีความเรียกว่า บางกว่าเล็กน้อย แต่ก็แรงน้อยกว่า พูดตรงๆ ตัวนี้แรงกว่าเยอะนะ ในแง่ของการที่เน้นงาน High Performance นะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนะครับ Notebook ทุกวันก็ประมาณนี้ละกัน ยังไงฝากติดตามคอนเทนต์อื่นๆด้วย จะเป็นรีวิวบรรยากาศนะครับ พรีวิว หรืออื่นๆนะครับ ทั้งไลฟ์สดแล้วก็วิดีโอแบบ production ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้AdminPongขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีนะครับ